น้องนี่ก็มานะครับติดตั้งที่อำเภอ นะครับบรบือจังหวัดมหาสารคามพี่น้องเด้อนะครับคันแรกนะครับตอนนี้ก็เวลาประมาณสามโมงเช้านะครับพี่น้อง L สี่เจ็ดศูนย์แปด นะครับผมบ้านโศกพลาน่าจะเป็นคันที่สามแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับบ้านโศกพลาบ้านโนนเกษตรนะครับต่อไปก็จะไป ไปติดตั้ง L ห้าศูนย์หนึ่งแปด สีเขียวนะครับบ้านหัวหนองนะครับผม ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวกำลังนะครับเดี๋ยวที่ยกให้เบิ่งพี่น้อง นะครับบ้านโศกพลาได้พี่น้องเด้อ นะครับน่าจะ เป็นคันที่สามเลยพี่น้องตัวนี้ แล้วก็นะครับมื้อเช้านะครับจะไปเพชร ไอ พิษณุโลกต่อเลยนะครับพรหมพิรามกับอุทัยธานีนะครับผม ไอ L ห้าสิบ คานบนแล้วก็ L ห้าสิบ คานปกตินะครับผม อยู่อำเภอพรหมพิราม แล้วก็อำเภอ ไอ้ลานสักนะครับอุทัยธานีนะครับผมสองชั้นนะครับขึ้นสายเหนือนะครับเริ่มเหมือนเช้าวันที่สิบห้านะครับช่วงเช้าน่าจะไปถึงพรหมพิรามช่วง แรงๆพุ่นแหละพี่น้องยังได้ติดตั้งให้พี่น้องเขาได้นะครับ นี่ครับเสร็จแล้วนะครับผมเราจะลองระบบน้ำมูกน้ำมันนะให้พี่น้องเขาเบิ่ง เอาเสือเอาเสือเราให้เด้อ บ่บ่ยากหรอกแม่ เดี๋ยวเดี๋ยวต่อต่อข้างหน้า ข้างหน้า นะครับ L สี่เจ็ดศูนย์แปด สีน้ำเงินนะครับ คันที่สามของหมู่บ้านนะพี่น้องเด้อสำหรับท่านใดอยากได้นะครับกับอูเฮาครับ กะสั่งมาได้นะครับ สั่งล่วงหน้าไปเลยครับเป็นสองอาทิตย์นะครับ ศูนย์ เอ่อศูนย์หกหนึ่งสามเจ็ดแปดสามสองหกแปดหรือเบอร์หนึ่ง ศูนย์เก้าแปดหนึ่งห้าสองสามศูนย์สี่ศูนย์หรือว่าเบิ้งได้ใต้ลิงก์นะครับมันจะมีลิงก์อยู่นะครับผม พี่น้องเบิ้งได้นะครับแล้วที่ยกให้เบิ้ง สำหรับแนวยกมันนะครับผมไอ้เนกประสงค์นะครับว่ามันมายกได้แต่มันนะครับยกได้หลายอย่างนะครับยกไม้ยกไหลยกขอนนะครับยกผานขุดมา ยกผานขุดมันยกผานเจ็ดผานหกได้เบิดนะครับ นี่ครับช่องทางการติดตามนี่พี่น้องเด้อ ตอนนั้นพอแล้ว สามมันได้ปะ นะครับเดี๋ยวติดสติ๊กเกอร์นะครับผม เดี๋ยวสิยกให้เบิ้ง นะครับ L สี่เจ็ดศูนย์แปด ว่ามันจะยกสูงซ้ำใดนะครับแล้วเขาก็จะไปบ้านนะครับหัวหนองตัวเสื้อเอาให้เขายัง เอาเสื้อเอาเสื้อให้แม่หน่อย นะครับ ทีมงานเขานะครับไปติดตั้งทั่วประเทศไทยนะครับผม บ่ว่าจะอยู่จังหวัดใดอำเภอใดนะครับผมรถรุ่นใดนะครับบอกได้นะครับแต่ว่าก็ต้องลง ลงไว้นะครับลงคิวไว้นะครับล่วงหน้าไว้จัก อาทิตย์สองอาทิตย์นะครับหรือว่าเป็นเดือนนะครับผม ช่วงนี้งานมันหลายนะครับ อันนี้ก็บ้านโศกพลาบ้าน ก่อนที่เขามันโศกพลาก็เป็นบ้านหนองเกษตรนะครับ บ้าน นนพยอม บ้านห้วยทรายนะครับหลายหลายครับบรบือหลายอีหลีนะครับ ช่วงนี้ยังเบาๆนะครับถ้าเป็นช่วงมันไหนานะครับบรบือเนี่ยหลายอีหลีนะครับพี่น้อง บ่ได้ขาดสายจักเที่ยแล้วบรบือไปไหมเจ้าเจ็ด ขับรถ ได้ยกกับพี่น้องเบิ่งนะครับ ขึ้นรถห้วย ยกยก แล้วสิยกกับพี่น้องเขาเบิ่งนะครับ หลังคาหลังคา ออกครับพี่ ใบดันใบดัน ใบดันแหม เอา โอ้ยเนาะ พอ ยกพี่น้อง พอสามารถยืดออกได้อีกนะครับพี่น้องนะครับอันนี้เขาเขาเขาเสียบกับมาเก็บจำนะครับผม ตัวนี้ แต่หดหล่อมันเลยอยู่แล้วครับผมแข็งๆนะครับเหล็กล้างน้ำ นะครับหัวจระบีไม่เบิดนะครับเขาเจ้าเห็นการใช้งานนะครับเขาเจ้าจึงสั่งมานะครับผม พอแล้วพอแล้ว ไม่ต้องห่วงนะครับผม สำหรับอูเฮานะครับ ติดตั้งทั่วประเทศไทยนะครับผม แล้วก็ แต่ละหมู่บ้านนะครับบ่ต่ำกว่าสองสามเครื่องนะครับพอแล้ว เสียไปใส่ด้วยนี่ ถอยถอย พอพอไม่ต้องกลับหรอกถอยถอยพอแล้ว พอพอ นะครับผม นะครับสวยงามพี่น้อง นะครับสีน้ำเงินขั้นต่อไปก็เป็นสีเขียวนะครับหาที่แบงสีเขียวนะครับ เสียให้เพิ่นให้แม่ไป
ให้แล้วให้แล้ว
โอเคโอเคนะครับผมเดี๋ยวไปพอกันขั้นต่อไปเลยนะครับ